นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องย้อนสภาพสังคมอีสานเฮากลับขึ้นไปในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่อีสานเฮายุคนั้น อยู่ภายใต้การปกครองของระบอบพิบูลสงครามหรือว่ายุคจอมพลป.ต่อมหาจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ สภาพของอีสานในยุคนั้นสมัยนั้นมีความเป็นมาจังใดแน่มากครับเฮามาไปย้อนรอยนำห้อยอดีตกับสังคมสมัยนั้นเป็นจังใด ภายหลังการกลับสู่อำนาจอีกเทื่อหนึ่งของจอมพลป.พิบูลสงครามในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สสอีสานได้เรียกร้องให้รัฐบาลเพิ่มความสนอกสนใจต่อปัญหาความยากจนเรื่องปากท้องของคนอีสานตลอดจนสภาพความแห้งแล้งในอีสานมากขึ้น พวกสสเห็นว่ารัฐบาลที่กรุงเทพบ่ได้มีความพยายามที่สิพัฒนาอีสานอย่างจริงจังเพื่อให้คนอีสานได้รับการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เท่าเทียมกับทางภาคอื่นๆของประเทศ รวมทั้งรัฐบาลที่กรุงเทพและคนไทยภาคกลางได้ปฏิบัติต่อคนอีสานในฐานะที่เป็นผู้ด้อยกว่าในทางวัฒนธรรมและชนชั้น ความเคลื่อนไหวของสสอีสานต่อปัญหาอีสานถูกมองว่าเป็นความวิตก จนนำไปสู่การสังหารทองอินภูริพัฒน์ ถวิลอุดล และจำลองดาวเรืองที่กิโลเมตรที่สิบเอ็ดบางเขน และการสังหารเตียงศิริขันธ์ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเเก้าสิบสี่ การตายของทองอินจำลองถวิลและกะเตียงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกร่วมของคนอีสานที่ว่าได้รับความบ่เป็นธรรมจากไทยภาคกลาง และจากรัฐบาลกลาง คนอีสานยังมีความรู้สึกว่า อคติทางการเมืองจากไทยภาคกลางเป็นอาการที่บ่งบอกถึงอคติทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมมากกว่า สสอีสานวิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของรัฐบาลจอมพลป.ที่มีต่อปัญหาอีสานว่า ค่อยแต่สิปราบปรามผู้นำทางการเมืองอีสานและได้ทอดทิ่มหรือบ่คิดที่สิพัฒนาท้องถิ่นอีสานอย่างจริงจัง ดังเช่นภาคอื่นๆ ทั้งที่รัฐธรรมนูญระบุว่าอาณาจักรไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบ่งแยกบ่ได้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สสอีสานได้เรียกร้องให้รัฐบาลพัฒนาเศรษฐกิจอีสานให้ดีขึ้น ในปีเดียวกันฟ้องสิทธิธรรม ยงยุทธพึงพบ สสอุบลราชธานี ชื่นระวิวรรณ สสหนองคาย นาถเงินถาบ สสมหาสารคาม และสสภาคอื่นๆอีกสองคนได้เสนอให้ประเทศไทยแบ่งออกเป็นหกรัฐที่อิสระจากกันเพื่อให้แต่ละรัฐแข่งขันในด้านความเจริญและเงินที่เก็บได้จากภาษีอากรของรัฐใด กะสิได้ใช้ทำนุบำรุงเฉพาะรัฐนั้นๆสิบ่ได้แบ่งเป็นที่น้อยเนื้อต่ำใจเช่นในขณะนั้น เว้าก็คือเงินที่เก็บมาได้ส่วนมากรัฐบาลกะนำมาบำรุงส่วนกลางเกือบทั้งหมด สสอีสานพยายามสนับสนุนในนโยบายแก้ปัญหาอีสาน นโยบายเหล่านี้เป็นอันตรายเพราะเป็นนโยบายประชานิยม และแสดงถึงการท้าทายการควบคุมอำนาจของฝ่ายความมั่นคง สสอีสานรู้สึกถึงความยากแค้นเรื้อรังของภูมิภาคและความบ่เท่าเทียมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆระหว่างเศรษฐกิจของอีสานที่มีฐานอยู่ที่การเกษตรกับระบบเศรษฐกิจของชาติ ซึ่งส่วนหนึ่งเติบโตมาจากการเก็บค่าพรีเมียมข้าว ที่นำมาใส่เป็นงบสนับสนุนการลงทุนในกรุงเทพและเขตภาคกลาง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สสอีสานได้เรียกร้องให้รัฐบาลจอมพลป.จัดงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อการพัฒนาอีสาน และผลักดันให้รัฐบาลปรับคณะรัฐมนตรี โดยแต่งตั้งสสอีสานสองคนเป็นรัฐมนตรี ในที่สุดจอมพลป.แก้ปัญหาโดยการยุบสภา ได้นำรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาใส่ใหม่ในเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอิ้นว่ารัฐประหารเงียบหรือรัฐประหารทางวิทยุ แม้ว่าสิมีการดำเนินการกวาดล้างอย่างรุนแรงแต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้ความเคลื่อนไหวของสสอีสานลดลง แต่กลับได้เฮ็ดให้ความเคลื่อนไหวสอดคล้องกับแนวคิดสังคมนิยมมากหลายขึ้นเมื่อผนวกกับปัญหาความยากจนในอีสาน จังใดก็ตามบ่เพียงแต่ปัญหาความยากจนในอีสานเท่านั้นที่ก่อให้เกิดขบวนการฝ่ายซ้าย แต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ของจีนในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และการที่รัฐบาลจอมพลป.ได้ดำเนินนโยบายที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาในการส่งกำลังทหารไปร่วมรบในสงครามเกาหลีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ก็ได้ส่งผลให้การก่อโตขบวนการฝ่ายซ้ายมีความเด่นชัดมากขึ้น ประกอบด้วยขบวนการกรรมกร นักศึกษา นักหนังสือพิมพ์ สสอีสานและกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ได้เคลื่อนไหวผ่านขบวนการสันติภาพ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่เรียกร้องให้รัฐบาลถอนทหารจากสงครามเกาหลีและได้ต่อต้านสหรัฐอเมริกา ต้องการให้รัฐบาลไทยรับรองสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อมองจากสายตาของฝ่ายซ้ายแล้วสหรัฐอเมริกาเป็นจักรวรรดินิยม มีนโยบายที่ก่อให้เกิดสงครามปราบปรามและขยายทุนนิยมที่กดขี่ขูดรีดแต่รัฐบาลไทยกลับพยายามมีความใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกา ดังนั้นความเคลื่อนไหวของนักศึกษาปัญญาชนในเมืองและนักหนังสือพิมพ์ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่มีความคิดทางสังคมนิยมและก็ต่อต้านสหรัฐอเมริกา และรัฐบาลได้ดำเนินการกวดจับ โดยรัฐบาลได้ออกพระราชบัญญัติป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อดำเนินการกวดจับฝ่ายซ้ายและกับผู้ต่อต้านรัฐบาล ดังนั้นการก่อโตของฝ่ายซ้ายที่บ่พอใจบทบาทของสหรัฐอเมริกาและรัฐบาลจอมพลป.นับตั้งแต่ไทยได้เข้าร่วมในสงครามเกาหลีข้างฝ่ายสหรัฐอเมริกา การเข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด การกวาดล้างจับกุมฝ่ายซ้ายเถื่อใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ความเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝ่ายซ้ายส่วนหนึ่ง เคลื่อนไหวผ่านสสอีสาน ที่เรียกร้องรัฐบาลแก้ไข ปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนแต่รัฐบาลบ่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองที่เพียงพอได้สร้างความบ่พออกบ่พอใจให้กับสสอีสานเป็นอย่างมาก จึงเป็นแรงผลักดันสำคัญที่มีต่อสสอีสานฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ความเคลื่อนไหวของสสอีสานบ่ได้จำกัดอยู่แค่การเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสนใจแก้ไขวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคให้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังร่วมเอาการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองเศรษฐกิจไว้นำ ความคิดทางการเมืองแบบสังคมนิยมได้กลายเป็นธงในความเคลื่อนไหวของสสฝ่ายซ้ายอีสาน ทั้งนี้นโยบายที่อาศัยวิถีทางสังคมนิยมเป็นปฏิกิริยาตอบสนองต่อการปกครองที่มีลักษณะเป็นเผด็จการมากขึ้นของรัฐบาลและการแผ่ขยายอิทธิพลทางการเมืองเข้ามาของสหรัฐอเมริกา เมื่อการต่อสู้เพื่อผู้ที่เสียเปรียบในสังคมได้รับการต่อต้านจากเผด็จการจักรพรรดินิยม สังคมนิยมจึงเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมภายในหมู่นักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายอย่างสูง นอกไปจากนั้นการที่อีสานเป็นดินแดนที่แนวคิดสังคมนิยมได้รับการตอบรับจากประชาชนนั้น เป็นลักษณะเด่นประการหนึ่งของภูมิภาค การสนับสนุนแนวคิดสังคมนิยมของอีสานนั้นเป็นรูปแบบการแสดงออกถึงความบ่พอใจต่อความยากแค้นของผู้คนในภูมิภาค และในขณะเดียวกันก็เป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านการกดขี่ข่มเหงของผู้กุมอำนาจรัฐนำ ภายหลังการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ซึ่งมีถิ่นฐานจากพื้นที่อีสาน ได้ฉวยโอกาสจากความบ่พอใจของสสอีสานที่มีต่อรัฐบาล สร้างพันธมิตรทางการเมืองจากความเป็นภูมิภาคเดียวกันขึ้นมาเพื่อต่อต้านจอมพลป.ในเดือนเมษายน สสฝ่ายซ้ายอีสานได้ร่วมกลุ่มกันจัดตั้งพรรคสหภูมิเพื่อสนับสนุนจอมพลสฤษดิ์ให้มีอำนาจในสภาผู้แทนราษฎร และก็ได้ต่อต้านรัฐบาลจอมพลป.โดยจอมพลสฤษดิ์ได้เตือนสสอีสานว่าบ่ให้มุ่งเน้นความเป็นภูมิภาคนิยม และเขาสัญญาว่าสิเฮ็ดให้เศรษฐกิจอีสานดีขึ้นสิเสนอให้รัฐบาลถอนทหารจากสงครามเกาหลี โดยจอมพลสฤษดิ์มีแผนการที่สิให้ความช่วยเหลือทางการเมืองและเศรษฐกิจแก่พื้นที่อีสาน เพื่อดึงสสอีสานเข้าร่วมพรรคสหภูมิ ถึงแม้ว่าความคิดทางการเมืองแบบสังคมนิยมสิกลายเป็นประเด็นสำคัญของสสฝ่ายซ้ายอีสาน แต่ประเด็นเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พื้นที่อีสานได้เกิดภัยแห้งแล้งอย่างรุนแรง การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้ผลเหตุให้คนอีสานต้องอพยพหลั่งไหลเข้าสู่กรุงเทพ เพื่อแสวงหาโอกาสทางเศรษฐกิจ เหตุให้นักศึกษาและพระสงฆ์ต้องตั้งหน่วยบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเพื่อซอยเหลือ บ่เพียงแต่รัฐบาลจอมพลป.บ่ได้ความสนใจกับความเดือดร้อนของคนอีสาน ในขณะนั้นจอมพลผินชุนหวันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรยังเว้าเชิงดูถูกว่าการอพยพเข้ามาเหตุการณ์เหตุงานในกรุงเทพและการกินกบกินเขียดเป็นเรื่องธรรมดาของคนอีสานบ่มีอีหยังน่าวิตก นอกจากนั้นรัฐบาลได้ออกแถลงการว่าประชาชนชาวตะวันออกเฉียงเหนืออพยพมากรุงเทพ มากผิดปกติในเวลานี้ มีความเห็นว่ามาจากฝ่ายค้านซึ่งนิยมคอมมิวนิสต์มีส่วนปลุกปั่นให้อพยพลงมา ท่าทีของรัฐบาลได้สร้างความบ่พออกบ่พอใจให้แก่สสอีสาน และก็สสฝ่ายค้านที่บ่ถือกับรัฐบาลถูกสื่อโตเป็นอย่างมาก บุญคงบุญเพชรสสมหาสารคามพรรคเศรษฐกรได้ปราศัยวิจารณ์ที่ท้องสนามหลวงว่า รัฐบาลซอยเหลือแต่ครอบครัวคนรวยบ่กี่ครอบครัว ละเลยปัญหาที่จำเป็นในการพัฒนาประเทศ และสสอีกคนได้ขู่ว่าอีสานสิลุกฮือขึ้นหากรัฐบาลบ่ให้ความสนใจซอยเหลือ ในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย แค้วนรปฏิสสขอนแก่น พรรคเศรษฐกร ได้เสนอข้อแนะนำให้รัฐบาลว่า อีสานถ้าหากมีโรงงานต่างๆโรงงานปูนซีเมนต์โรงงานทอผ้าโรงงานปั้นด้ายโรงงานอุตสาหกรรมเบากระเบื้องเคลือบหรืออีหยังอื่นๆอีกอีสานสิบ่เดือดร้อนอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันสสอีสานมีความเชื่อมั่นว่านโยบายที่อาศัยวิถีทางสังคมนิยมเท่านั้นที่สิช่วยเหลือให้สภาพความเป็นอยู่ในอีสานให้ดีขึ้นได้ ในประเด็นดังกล่าวนี้เทพโชตินุชิตสสศรีสะเกษพรรคเศรษฐกรเองกะได้ยอมรับว่า ความจริงนั้นหลายประเทศในโลกนี้เขาดำเนินงานในเรื่องนี้มาแล้ว มันจึงเหตุให้อาณาประชาราษฎร์ชั้นต่ำของเขาค่อยๆยกระดับการครองชีพขึ้นมา จังใดก็ดีนับตั้งแต่เลือกตั้งเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิ้นสุดลง ได้เกิดการประท้วงการเลือกตั้ง จนนำไปสู่การประกาศภาวะฉุกเฉินในช่วงเดือนมีนาคม โดยรัฐบาลอ้างว่าคอมมิวนิสต์อยู่เบื้องหลัง ผลการเลือกตั้งที่บ่บริสุทธิ์ยุติธรรมและการประกาศภาวะฉุกเฉินได้สร้างความบ่พอใจอย่างกว้างขวางประกอบปัญหาอีสาน เหตุให้ความนิยมของจอมพลป.ตกต่ำอย่างรวดเร็วจนนำไปสู่การรัฐประหารของจอมพลสฤษดิ์ ในมื้อวันที่สิบหกกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย จังพ่อสรุปได้ว่าสภาพความยากจนความแห้งแล้งทุรกันดารความด้อยพัฒนาล้าหลังในอีสาน สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่บ่เท่าเทียมกันระหว่างศูนย์กลางอำนาจที่กรุงเทพ อีสานได้ผลิตสร้างความหมายใหม่อัตลักษณ์ใหม่ให้กับพื้นที่อีสาน ในฐานะที่เป็นภูมิภาคที่เป็นปัญหาของรัฐไทย ภายหลังการปฏิวัติ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สสอีสานได้เรียกร้องให้รัฐบาลที่กรุงเทพ กระจายงบประมาณและกะทรัพยากรสู่ภูมิภาคที่เท่าเทียมกัน และก็แก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนในอีสานให้พ้นจากความยากจนข้นแค้น สสอีสานได้ใช้รัฐสภาเป็นเวทีในการต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีของคนอีสานและพื้นที่ชนบทโดยรวม ความเป็นภูมิภาคที่เป็นปัญหาของอีสานด้านหนึ่งเป็นผลมาจากสภาพทางกายภาพ ซึ่งมักจะถูกนำมาอ้างว่า เป็นสาเหตุของความยากจนในภูมิภาคเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆของประเทศ ความยากจนในอีสานนั้นบ่แม่นปัญหาทางเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นปัญหาทางการเมืองและมีนัยยะทางชาติพันธุ์ภูมิภาคอีกนำเว้าก็คือเป็นผลมาจากความบ่เท่าเทียมกันในการจัดสรรงบประมาณและทรัพยากรสู่ภูมิภาคและนโยบายพัฒนาของรัฐ ความเป็นภูมิภาคที่เป็นปัญหาอีกด้านหนึ่ง มาจากการที่พื้นที่อีสานเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวต่อสู้ภายในและกับภายนอกรัฐสภาต่อต้านการร่วมศูนย์อำนาจของรัฐบาลที่กรุงเทพและสภาพความเป็นอยู่ของคนอีสานและชนบทโดยรวม ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวส่วนหนึ่งเกิดขึ้นในยุคอีสานที่ยังขาดการพัฒนา อื่นว่าในยุคบ้านเมืองของเฮายัง ขาดน้ำขาดไฟขาดถนนหนทาง ก็ถือว่าเป็นยุคที่เริ่มต่อสู้ถึงความเป็นอยู่ในภูมิภาคให้ดีขึ้นเท่าเทียมกับท้องที่อื่นๆจังได้เกิดได้มีได้อยู่ได้สัมผัสในยุคปัจจุบันนี่แหละครับ หยิบยกมาบอกเล่าเว้าถึงบริบทท้องถิ่นบ้านเมืองสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะ สิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึก ประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ